สวัสดีค่ะ มีสินค้าดีๆ จากประเทศแคนาดา โดยบริษัท Opulence Global ของเรามาอีกแล้วนะคะ สินค้าตัวนี้เข้ามาในประเทศไทย เร็วๆนี้เองได้ประมาณสักไม่ถึง 2 อาทิตย์ ได้อย.เรียบร้อยแล้วนะคะ 2 ขวดนี้แน่นอนของคุณสุภาพสตรี shampoo and body wash นะคะ ในขวดเดียวกันใช่ค่ะ และ conditioner คือครีมนวดผมนั่นเองนะคะ 2 ขวดนี้มีความพิเศษอย่างไร แน่นอน ข้อ 1 เลยกลิ่นหอมมาก ข้อ 2 คุณภาพคับแก้วมาก สวยและก็ดีงามอย่างที่ควรจะเป็นเลย paraben free นะคะ ไม่มีพาราเบน ซึ่งมี ส่วนให้เกิดเป็นสารก่อมะเร็งนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช้ และส่วนผสมที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือส่วนผสมที่ช่วยให้ร่างกายและเส้นผมเราเนี่ยปราศจากเชื้อโรคหรืออนุมูลอิสระทั้งหลายแน่นอน นั่นก็คือเห็นไหมคะตัวสีเขียวเล็กๆเนี่ยก็คือสารต้านอนุมูลอิสระเป็น extract หรือสารสกัดจากต้นสนนอร์เวย์นั่นเองนะคะใน FOL ที่เราได้พูดถึงไปแล้ว และก็มีส่วนผสมของอะโลเวรานะคะ รวมไปจนถึง B7 เนี่ยเป็นโปรตีนและกรดอะมิโนทั้งหลายที่สำคัญสำหรับเส้นผมสำหรับหนังศีรษะสำหรับ รากผม เพราะฉะนั้นช่วยทำให้รากผมแข็งแรง ช่วยทำให้หนังศีรษะชุ่มชื้นไม่เป็นรังแคนะคะ แล้วก็ผิวพรรณเราล่ะคะ ผิวพรรณก็อะโลเวราเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ ช่วยให้ผิวพรรณชุ่มชื้น ผิวพรรณนุ่มนวลใช้แล้วรู้สึก สดชื่นใช่ไหมคะ คราวนี้รวมไปจนถึงครีมนวดผมหรือ hair conditioner บางท่านก็อาจจะสงสัยว่า โอ้โห conditioner เนี่ยมีส่วนผสมของอะไร ส่วนผสมของ conditioner เนี่ยเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ คือมีอาซาอินะคะ acai berry ซึ่งอันนี้เป็นโปรตีนและส่วนผสมสำคัญที่มีกรดอะมิโนทั้งหลายที่เป็นส่วนผสมสำคัญสำหรับเส้นผมร่างกาย แล้วก็หนังศีรษะต่างๆต้องการมีความพิเศษมาก อยากชวนให้ลองใช้นะคะ หลายๆ ครั้งเขาก็จะแนะนำว่า wet your hair ก็คือทำผมให้เปียกหรือผิวให้เปียกไว้ก่อน ต่างประเทศหรือคนตะวันตกมักจะใช้ wash cloth นะคะ เขาใช้เรียกว่า wash cloth เนี่ยก็คือ ใส่บางคนก็จะเป็นถุงใส่ไปที่มืออันนี้แนะนำเล็กน้อย แล้วก็เปียกนะคะ ร่างกายก็อาบน้ำไปให้มันเปียกนิดนึง แล้วก็ใส่ไปที่นี่แล้วก็ถูคราวนี้ถูตัวนะคะ ถ้าของไทยเราใช้อะไร โอ้แน่นอนเลย อาจจะเป็นผ้าหนึ่งชิ้นก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นจำได้ไหมคะ บวบธรรมชาติเนี่ยค่ะที่เอาไว้ถูขัดผิวเนี่ยดีมาก ลองดูนะคะ สวัสดีค่ะ